ขอบคุณพี่ๆขอบคุณพี่
ผมหมวดหญิง วันนี้ไปรายงานโรงอาหารหน่อยนะ
2 2 7 3
ไปรายงานโรงอาหารหน่อย มาเปลี่ยน
5 7 6 7 7 8 9 8 0
โอเค โอเค
ยา
กดเข้าไป ถ่ายแล้ว
นี่ว่าถ่ายเหรอ
ใช่ใช่ถ่ายแล้ว
โอ้ย
มือนิ่งๆมือนิ่งๆครับมือนิ่ง
พ่อเพี้ยน
แค้นกระสินมาใส่แล้วขอนแก่นสติ
ๆปิดปิด
เอาสบะพี่สุพี่
ปิด
นั่น
ปิดปิดโอเค
มือนี่
ถ้าเลิกถ่ายแล้วให้ปิดถ้าเลิกถ่ายแล้วให้ปิด
เมียตัวต่ำคุณเลย
เมียน้อย เมียโทษ
ถ้าเลิกถ่ายแล้วให้ปิด
ครับครับครับ
ปิดปิดปิด นี่
แม่นซอง
มิก
ทาง
แดงๆนี่ถ่ายแล้ว
<laughs> ป้านบักพดเอ้ยบักหลายเอ้ยเพื่อน
น
บ่น่าเชื่อเจ้าจะเป็นศิลปิน บ่น่าเชื่อเจ้า
คนนี้ ว่าจะจำใจเจ้าเวลานั้นเพิ่นมาไล่ว่าจะไกลจากเจ้าเวลานั้นเพิ่นไล่มา
บ่น่าเชื่ออันไว้พดเขา
ปิดที่เดิมปิดที่เดิมถ้าปิดปิดที่เดิม
นี่บอกว่า
มานี่แล้วเอ้ยหมดไอ้
กดเข้าไป
ท้ายเนาะ ยังมาสุดท้ายรอบสุดท้าย
ตามที่อาจจะไม่ได้เจอกันนะ บอกไว้เลย
31ถูกลูกเมียบังคับโดย ต้องรีบไป
ครับ
มานานอย่างไร
แม่จะบ้านเห็นไปลูกนั่นไอ้คนนั่นเห็นไปเห็นแล้วแม่จะตายหรอ
โทรศัพท์นี่บ่ได้ส่งมาสักแต่ว่าเขาส่งไปอุบล เขาลงไป
เพื่อนลงได้กิน
เขาส่งขึ้นมา
เขาดิ ไม่เห็นหน้าเลย
กินมาหลายแล้ว
กินแต่มาม่าในคุณนี่ผมเห็นแล้ว
โอ้ยกินมาสองห่อนึงมาอยู่นี่
เพื่อนเขานั่งอยู่เลย
กิน
เหมือนเรียนน้องว่ามีสองลูก
แล้วคือว่าป่าตัวใหญ่มาฝากมู
มันเต็มเข้าไปกินกินนี่ มันไปเดียว
ไปลูกเลยเพื่อน
น่าจะอยู่อีกนะ2 เดือนเนาะ
ไปเรื่อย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  คลิปไปเรื่อย
การไปทำงานบ่
ใหญ่พวกเขาปวดหัวอะไร
การทำงานบ่
มาพี่ผ่านมาทำงานเหรอ
กระบี่บ้างการทำงานมันห่างมาโดนแล้วลงไป
คือยัง
แล้วไปกินของแตงโม
มันโดนหรอ
มันนั่นหลุดถ้าหลุดมัน
ไอ้โม้หัวไอ้โม้หัวว่าไง โอกาสเป็นยากเขาจะไหมอายุเท่ากันทั้งหมด มากินด้วยกันในหายาก
น้ำ
หาตัวเตรียมน้ำไป
หาตัวกัน
ต่อเดี๋ยวขาก็ได้ย่างประคอง
มันต้องเอาขึ้นอะไรเรื่องเนี่ย
จอยจะตก
เชื่อไม่เชื่อ
จอยอยู่ครับ
ครับกินนะครับเชิญเลยครับ
พอเศร้า ไอ้โม้กินดีกินก่อน มีอะไรแบ่งกันกิน